สวัสดีค่ะทุกท่านคลิปนี้มาต่อกับเรื่องของการออกเรือลงอวนหาปลากัน เกริ่นไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะคะ ว่าเป็นคนที่แพ้เรือเมาเรือเมาคลื่นแล้วก็แพ้ลมทะเลนะคะ ไปกับพ่อบ้านก็สภาพร่างกายก็ไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ระยะทางจากฝั่งถึงจุดที่ลงอวนหาปลาก็ประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ สรุปค่ำคืนที่ผ่านมาไม่ได้คลิปอะไรมาฝากเลยค่ะ นอนหลับจนฟ้าสางดังที่เห็นในภาพเลยนะคะ ว่าไม่ได้ภาพอะไรเลยก็ไม่เชิงค่ะ ช่วงลงอวนรอบแรกเนี่ยก็ได้ถ่ายปลา จุดนั้นก็จะมีปลาตัวเล็กๆนะคะ หลังจากนั้นคุณเธอก็นอนหลับค่ะ ตื่นเป็นระยะระยะนะคะ เนื่องจากว่าเวลาเมาคลื่นพอตื่นมาก็พูดได้สองสามคำแล้วก็สลบไปอีกนะคะ เอาเป็นว่าค่ำคืนที่ผ่านมาเหมือนเราได้มีโอกาสไปเปลี่ยนที่นอนนั่นเองค่ะ และก็ยังได้นำภาพบรรยากาศสวยๆยามเช้ามาเสิร์ฟทุกท่านด้วย ก็ขอให้มีความสุขกับการรับชมรับฟัง การหาปลาก็สำเร็จค่ะ ไม่ได้มาก แต่ว่าก็ไปแบบไม่เสียเที่ยวก็ถือว่าดีมากๆแล้วนะคะ มื้อนี้ได้ข้าวคลุกปลาทะเลสดๆนะคะ ชอบไหม ชอบนะคะ เด็กๆชอบกินมากเลย คลุกข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเอาไปตักให้น้องๆก่อนค่ะ ทองดำ ทองดำจ๊ะ เม็ดนูน แมวกลจานะคะ ก็จะมีลักษณะที่แบบดวงตา สีเหลืองอำพันสดใสนะคะ นี่ก็กลจานะคะ ข้าวคลุกปลาสดเนี่ยก็ จะไม่ได้กินบ่อยๆนะคะ บางครั้งนี่ก็นานถึงสองสัปดาห์แล้วก็ บางครั้งก็ สิบวันค่ะ ได้กินนี่ลูก การออกเรือลงอวนหาปลาครั้งนี้ก็ทำให้สมาชิกแมวจรมีปลาสดๆคลุกข้าวและนำบางส่วนแบ่งปันเพื่อนบ้าน รวมถึงบางส่วนก็จำหน่ายเพื่อพอได้ค่าอาหารแมวค่ะ คลิปที่นำมาฝากให้ได้รับชมรับฟัง หวังว่าทุกท่านจะชื่นชอบแล้วก็มีความสุขไปกับบ้านเราแมวจรนอนกระบี่ ไว้คราวหน้าจะนำอะไรมาฝากกันอีกนะคะ เดี๋ยวค่อยติดตามรับชมรับฟังใน อี พี ต่อๆไปค่ะ เช่นเคย ไมค์ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายจิตใจที่แข็งแรง ฝากกดไลค์ กดแชร์ สับตะไคร้ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายไปแล้ว ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ